ลูกค้าสั่งทำเค้กหน้าคน บรีฟละเอียด ร้านจัดให้เหมือนเป๊ะ วันที่ 18 มกราคม 2566 โลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวจากแฟนเพจเค้กสมุย หรือ @bakery สมุย บนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เผยภาพกระดาษที่ลูกค้าได้จดรายละเอียดสำหรับสั่งทำเค้กหน้าคน ที่เรียกว่าบรีฟงานอย่างละเอียดยิบ มีทั้งภาพตัวอย่างและข้อความประกอบ ซึ่งทางร้านเองก็จัดให้ตามคำขอค่ะ พร้อมกับเผยภาพเค้กตอนทำเสร็จที่ออกมาได้ตรงกับที่ลูกค้าบอกมาก พร้อมแคปชั่น ความต้องการของลูกค้าคือที่สุด จากการสอบถามทางร้านค่ะ เปิดเผยว่าหลังจากที่ลูกค้าได้มารับเค้กดังกล่าวแล้ว ถึงกับขำเลย เพราะเหมือนเพื่อนเขามาก ขณะเดียวกันเขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทางร้านที่ได้ทำออกมาได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างมาก